ที่อยู่ข้างในเนี่ย
ไปเถอะ
พี่กำลังวนอยู่ อืม
อืม นี่เหรอร้านดอกไม้นี่ใช่เหรอ
อืมอืมพี่บอกแกแล้วเราว่าบางนะ
ใช่ไหม
ข้าว
เดี๋ยวอยู่นี่นะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะนั่งนะ นั่งครับสองคนนะครับ
ใครใครเป็น
สองคนครับ
ใครเป็นเจ้าของ
ทอง
ทองเจ้าของอยู่ปะ
อยู่นี่ก่อนครับพระเจ้าที่อนุญาตยัง
เจ้าของ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
น้ำต้มน้ำอะไรอ่ะ น้ำอะไรเนี่ยนะ น้ำอะไร อ๋อเนื้อน้ำท่อม
น้ำแข็ง
อ่าน้ำแข็งนะ
ครับ ครับ อ่าครับครับ อ๋อได้ได้ได้
ก็ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบกันนะครับ มีน้ำพริกปลาร้าด้วย มีดอกไม้ด้วยเออ
รู้รู้จักพี่เต้อ่ะ
รู้จักครับ
อ๋อรู้จักอ๋อโอเค
เพื่อนกันครับ
โอเคโอเคครับครับครับพี่
ครับ แต่ตอนนี้ก็ และอีกคนหนึ่งอะครับจะได้ตัวคืนไหมอ่ะให้เขาไปอ่ะ พี่อีกคนหนึ่งจะได้ตัวคืนไหมอะเขาไปแล้วไปรับนั่นน่ะ
เออสิวะอ๋อถามว่าเจ้าไหนกันรู้จัก
ฮะ อีกตัวคนอีกคนหนึ่งอะจะได้คืนไหม เอานั่งนั่งทำแบบนี้นะ
เป็นน้ำดอง
อ่ามาแล้วนะครับเสื้อขาว นี่นะครับเจ้าของของเรา มาน้องกลับมานั่งร้านครับ มาน้อง มานี่ คนนี้ใช่ไหม อ่านั่งลง นั่งลง
ไม่ใช่ผมผมก็
ไม่อะมีคลิปอ่ามีรูปอยู่มีคลิปอยู่ ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม อืม
ไม่ใช่ผมก็ช่วยหน่อยผมจะสาก
มาช่วยกัน มาช่วยกันใช่ไหมมาช่วยกันกันนั่งลงก่อน นะ มาช่วยกันกันนั่งลงก่อน นี่ครับบ่าวทั้งหมดจะมีเสื้อดำอีกคนหนึ่งที่หายไปครับ สามคนครับเสื้อดำอีกคนหนึ่ง